ค่ะแนะนำตัวแล้วก็มาจากโครงการไหนเจ้า
เจ้า กวิสรา ฐาปนกุลวนิช มาจากทีมวิจัยลุ่มน้ำจ้างอำเภอนาหมื่นเจ้า
ค่ะแล้วก็มีหน้าที่อะหยังในโครงการเจ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นด้านเอกสารเจ้า เอกสารข้อมูลเนาะทำสื่อทำอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ช่วยทำทั้งหมดเลย
เจ้าแล้วก็รบกวนเล่าสั้นๆเกี่ยวกับโครงการเนี้ยค่ะ
เจ้า โครงการนี่คือ ที่มาคืออย่างหัวหน้าโครงการเนาะเป็นท่านกำนันของตำบลบ่อแก้วเนี่ยเจ้าเปิ้นไปเห็นของ งานวิจัยของกลุ่มห้วยจวกเนี่ยก่อนพอเปิ้นไปหันแล้วก็เอ๊ะมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเกษตรกรในพื้นที่ของห้วยจวกเนี่ยเปิ้นได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้จริงๆ พอทำโครงการวิจัยแล้วคือมีประสิทธิผลจริงๆอะค่ะต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่เนาะเปิ้นก็เลยปรึกษาอย่างครูต้นอย่างเดียวกะว่าถ้ามันมีโครงการมาแหมอย่างเงี้ยเปิ้นก็สนใจที่จะมาทำในพื้นที่ของเปิ้นเนาะในเกษตรกรพื้นที่ของตัวเอง ก็เลยมีการประชุมอย่างเงี้ยกะถามไม่ใครสนใจที่จะเข้าร่วมทำห้องกอใครได้ผลประโยชน์อย่างเปิ้นห้องกอจากบ่เคยมีน้ำก็มีอย่างเงี้ย ก็เลยทำได้
เจ้าแล้วก็โครงการเนี้ยค่ะไผได้ประโยชน์จากเราของค่ะ
ตอนเนี้ยเต่าที่เห็นเนี่ยก็คือในเกษตรกรในพื้นที่อย่างที่กล่าวไปตะกี้เนาะ4หมู่บ้าน5หมู่บ้านจะได้ตรงนี้ประโยชน์จากตรงนี้จริงๆ เพราะว่าเป็นการสร้างฝายชะลอน้ำแล้วตอนเนี้ยก็ทำได้8จุด ตัวก็คือเห็นผลชัดเลยจากที่มันจะมีภาพเลยนะ จริงๆมีภาพประกอบที่แบบตอนแรกๆที่เราทำเนี่ยคือแห้งๆขนาดตอนนั้นน่ะยังบ่ใช่หน้านี่เตื้ออย่างเงี้ยค่ะตอนนี้พอเราทำปุ๊บมันก็จะมีน้ำมา อยู่มาข้างอยู่ที่ฝายน้อยๆของเราหั่นน่ะมีทุกจุดเลยได้ทุกจุด
แล้วก็ความภาคภูมิใจในการตีได้มาเป็นส่วนร่วมในโครงการเนี้ยค่ะ
ภูมิใจมากเพราะว่าบ่คิดว่าวันหนึ่งเขาจากบ่ได้อยู่ในหน่วยงานอย่างนี้นักเท่าใดนักอย่างเงี้ยเนาะพอเรามีโอกาสได้มาเข้าร่วมตรงนี้ก็คือภูมิใจว่า น้ำเนี่ยมันสำคัญมากน้ำคือชีวิตจริงๆ คือเกษตรกรหมู่นั่นพอมีน้ำแล้วปุ๊บเขาก็มีความหวังแล้วว่าเขาสามารถปลูกพืชได้ในฤดูแล้งนะจากที่แต่ก่อนนี่คือ หลังฤดูทำนานี่คือบ่ได้ละปลูกอย่างบ่ได้ละมันเพราะมันบ่มีน้ำเนี่ยตอนนี้ก็คือเปิ้นก็ให้ความสนใจมากๆเลยเขาก็เลยเกิดความภูมิใจว่า จากจุดเล็กๆของเขาแค่คนเดียวเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมที่ช่วยให้เปิ้นให้เอื้อประโยชน์ต่อเกษตรกรในพื้นที่ได้
แล้วก็ปีเลี้ยงของทีมนี่คือเป็นไผนะคะ
ครูต้นเจ้า
เจ้า จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ